แต่ส่วนมากเขาจะมาเช็คตรงนี้ก่อนนะฉันคิดว่านะ เออ วายโอ้โหเคมีตัมบรุชเคมีตัมบรัช ตกใจนะ ไป ไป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 เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้ก็มีคนอีกเหรอโอ้ยโอ้ยเออขอโทษเพื่อน ลากไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าขอโทษ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฮันเป็นอุ้ยโจเซฟกูหันกล้องไปเห็นพอดีก็เลยจะบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นใครแอบแอบก่อนนะฮะอันดับแรก โหเนียนไหมเนียนมากแอมเมื่อแต่ทุบเสร็จฉันก็ต้องกลับไปปั่นแต่ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะต้องอยู่มุมนี้นะถ้าอยู่มุมนั้นน่าจะเพลอได้เอาง่ายๆนะเผื่อเขา jump scare ออกมาจากรูปภาพถ่ายนะเกมมันอยู่ใกล้มากตอนนี้นิ้วโป้งข้างขวากดไปที่น้ำหอมโดยปริยายแช่ไว้แล้วนั่นหนึ่ง ว้าย ออกมาแล้วว้ายว้ายว้ายอืออืออือเฮ้ยไปไหนลอนเออมันมาแล้วเฮ้ยอะไรอยากเคลื่อนไหวฉันจะช่วยหลอนจะให้ฉันกินเหล้าเหรอหลอนจริงเหรอเอาอย่างนี้เลยเหรอ จริงด้วยอุ้ยบอกทีบอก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  โอ้ยขอบคุณครับเอ้ยตอนนี้ง้างน้ำหอมง้างน้ำหอมแล้วนะอ่ะตีเดี๋ยวว้ายว้ายน้ำหอมฉีดน้ำหอมไม่ติดโอ้ยเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยเออทำไมโอ้ปิงก็ไม่ได้ปิงเออเอ๊ะแต่ว่าหรือว่าปิงวะร้อยสี่สิบเออร้อยสี่สิบก็น่าจะปิงอยู่นะปกติเจ็ดสิบแต่แกโอ้ยน้ำหอมไม่ติดแล้วดู เออเออเขามีรอยเท้าแล้วนะเขาเขาปลดล็อก skill แล้วแต่ตอนนี้ตอนนี้ต้องยังแวบแวบแวบ สปินไม้รัวๆจ้า ไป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 ขอโทษเพื่อนโอ้ยลากมาหาเพื่อนอีกแล้วเพื่อนก็ต้องหนีอีกหนึ่งเอาไงดีเราต้องไปเล่นตอนไหนตอนที่ไม่มีเพื่อนหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีแน่นอนหนึ่ง โอ้ยน้ำหอม น้ำหอมไม่ไหวแล้วนะไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะเม แม่ตรงนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออหลอกไอ้ยึกยักยึกยักยึกยักยึก ไป ไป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 เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้ก็มีคนอีกเหรอโอ้ยโอ้ยเออขอโทษเพื่อน ลากไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าขอโทษ ไม่ใช่โดนตีแล้วถึงจุดนะจุดแล้วค่อยตีนะแก เฮ้ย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 โอ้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 เจอเลอร์เจอเลอร์ไปดึกที่จะดอกสาว โอ้ยมันข้ามจอเนาะจะตายแล้วเหรอเนี่ย เล่นมาเกมแล้วนะตายอีกแล้วว่าเจอคนแรกตลอดเลย มาบล็อกกันแล้ว เออเอ้ยสวยรอดสามชนะจ้าชนะตลอดเลยแต่เราไม่ได้ออกกับเพื่อนนะทุกคนเสียใจนะต่อเกมสองเลยเอาละค่ะต่อเกมสองในด่านโรงพยาบาลพระหฤทัยนะยังเป็นคุณน้ำหอมอยู่เหมือนเดิมนะ อย่างที่ว่านะทุกคนฉันเจอคนแรกตลอดแต่ก็ทำให้ทีมชนะนะแต่คือฉันไม่ได้ออกกับเพื่อนนะเสียใจอยู่นะเด้อ เสียใจอยู่เด้อ มีลูก้าด้วยว่าแต่ฮันเป็นตัวอะไรอ่ะทุกคน แต่มาตรงนี้นะแต่ส่วนมากเขาจะมาเช็คตรงนี้ก่อนนะฉันคิดว่านะ เออ วาย เคมีตัมบรุชเคมีตัมบรัช ตกใจนะ ฮันมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยโหชาร์จแม่นชิบหาย อีกนิดนึงคือจ่อตูดแล้วนะเมื่อกี้โดโดดีนะมีสติฉีดน้ำหอมได้ทัน โอ้ยโอ้หายใจไม่ทั่วท้องฉันอีกแล้ววันนี้ โมโหแล้วนะมา เอาให้สุดเลยเพื่อนอืม เออ เฮ้ยโอ้โหลั่นไปหนึ่งที ลั่นไปหนึ่งทีสิคะก็นึกว่ามันจะโดนอะเนาะก็คนกลัวตายเจอมาตั้งห้าหกเกมแล้วนะคนแรกเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนเอ๊ะอยู่ข้างล่างสีแดงเงาแดงแดงยังอยู่ข้างล่างอยู่นะ ไอ้ยะไอ้ยะ คือบิตบรุช คือ บิตบรุชเอ้าเฮ้ยพี่อ้าว พี่ลงไปไหนอะหนูอยู่ข้างบน กบรอยเท้าจ้ะ กบรอยเท้าก่อนนะขึ้นมาไหมเฮ้ยขึ้นมาหน่อยเฮ้ยเห็นเห็นเห็น โอ้ยโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนายจะ teleport นายมา teleport มา เห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแหละดูออก เออมามาตามหนูมาตามหนูมาโอ้โอ้ตกไหมตาลือตกบ้านไหมหนูหนูตกเองแม่อ้าวโอ้ย พี่ยังไม่ได้ลงเหรอเอาหนูเอาหนูรีบเองเหรอพี่ขอโทษนะงั้นนะ ไปแล้วเด้อ ออกไปแล้วลูก้าหนีไปชิวๆเอ๊ะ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 เฮ้ยเฮ้ยว่าแต่นางยังไม่ปลดล็อก skill นะไม่ได้เอาซ้ายมา นางยังไม่ได้แบบกระดิ่งติ่งแมวเรา เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่คือ เออทำลายไม้ทำลายไม้มาสปินมาตอนนี้ดีนะมีสปินไม้ เฮ้ยนางมีอันนี้แล้วนางปลดล็อกแล้ว เฮ้ยฉันทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงตึ้งดึงปลดล็อก skill วะ เอามาพี่แมสนี้เออ เอ๊ะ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  สามสี่โอ้ย สามสี่ไหมล่ะ ไม่รู้ดีจังเลยวะ หล่อนรู้ดีนะเออ อือ กินก็หล่อนะ แต่ไม่ได้ทำกับคนสวยแบบนี้เลยนะเทลลี่ เฮ้ยบาร์เทนเดอร์โอ้ไม่ใช่นักบวชหญิงของบาร์เทนเดอร์เกมเมื่อกี้ อย่าสลับกันสิต้น มาแล้วนะตอนนี้นักบวชหญิงมาแล้วเขาตีวาร์ปใหญ่แล้วนะ กะจะเข้าวาร์ปใหญ่แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่หรอกเนาะมันมีวาร์ปนะเดี๋ยวเขาก็ปาล่มปะอือไปเพื่อน เก๋ไม่ต้องบอกก็ได้นะให้แบบเครื่องน่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่าอ๊บอะหรือเออเออนี่ไงปลดล็อกขั้นสองแล้วอืมอ่ะแล้วเราจะเล่นไม้ทำไมก่อน เล่นไม้ทำไม ตัวเอง เราจะเล่นไม้ทำไมครับต้นคือเครื่องเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแล้วมาแบบมาช่วยฉันหน่อย คนหนึ่งลูก้าลูก้าจูลูก้าจูต้องเข้ามานะไม่งั้นก็คนคนคนขายของเล่นนะ เราจะให้เพื่อนตุยนะ เอาละครับมาแล้ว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  นักโทษมาแล้วจะน่าจะรอดเฟสสองแต่เฟสสามไม่แน่ใจ ไหนเนี่ยเอาเอามาทางนี้อือ ช็อตถอยมันลูก้าเออขอบคุณครับ ขอบคุณครับเครื่องเตรียมแล้วไปรอหน้าประตูเลยลูก้าแต่ตอนนี้อีกช่างกำลังจะ เอ๊ะมันชาร์จล่มเสียงมันชาร์จล่มเสียงมันชาร์จล่มไปไหนไม่รู้ ไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนคุณหมอขามีใครอยู่ตรงนี้ไหมโรงพยาบาลร้างหรือเปล่าตายแน่ไม่ต้องสื่อว่าย <laughs> เฮ้ยจุดเครื่องแล้ว คุณหมอหนูเจ็บ เจ็บมากๆเลยหนูต้องตายแน่ๆเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอกันหน้าปากซอยโอ้แมสนี้โอ้ โอ้เอาอะไรไปรอดเนี่ย จะตายอีกแล้ว เฮ้ยทำอะไร ทำอะไรอ่ะอูฉาง ทุกคนค่ะ ทุกคนคิดว่าฉันจะรอดไหมคะ มันไม่น่ารอดได้แมสนี้นะอุ้ยเฉียดตูดหนูไปนิดเดียวเฉียดตูดหนูไปนิดเดียวอย่าอย่าตีอย่าตีดูอย่าอย่าอย่าทำหนูยังไงล่ะปล่อยหนูไปประตูเปิดแล้ว ขอให้หนูรอดสักเกมหน่อยได้ไหมพี่หนูทำให้ทีมชนะก็จริงแต่หนูไม่เคยรอดเลยอะ เห็น เฮ้ยถ้ารู้อย่างนี้วิ่งเข้าประตูดีกว่าแต่มันก็ยังกลัวนางปลาล้มตามอ่ะนั่นไงปลาไปแล้วโอ้ เหลือฉันอีกแล้วคนเดียวแล้วก็ยังไม่มีไอเทมในมือเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่เคยรอดเลยอ่ะทุกคนช่วยพี่ด้วย โอ้มันลึกกึกกักโอ้มันลึกกึกกึยเฮ้ยมีปอกแขนอยู่ตรงนี้เอาเทเลมา แวบโอ้ไม่ตรงปก อ่า ปล่อยหนูปล่อยหนูใจไม่ดิ้นหนูสัญญาหนูใจไม่ดิ้นเออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทีสติกเกอร์ขอบคุณค่ะเย้ ในที่สุดเราก็รอดแล้วนะทุกคนขอบคุณมากค่ะ
Stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella.